สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงความเป็นไปของร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับแก้ไขปรับปรุงที่ตามคิวจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมร่วมรัฐสภาประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังจากก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบร่างพรบตำรวจแห่งชาติออกมาเพื่อส่งต่อให้รัฐสภาเห็นชอบจุดสำคัญของร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภามีความพิเศษเนื่องจากไม่ใช่ร่างพรบที่ออกมาตามขั้นตอนตามปกติแต่เป็นร่างกฎหมายที่ออกมาตามที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเขียนไว้ในหมวดว่าด้วยการปฏิรูปประเทศตามมาตรา 258 ง ด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บ 4 ตามคิวกระบวนการตรากฎหมายก็จะต้องมีการแก้ไขยกเลิกพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2547 ที่ใช้ในปัจจุบันตลอดจนคำสั่งคสช.และคำสั่งสำนักงานนายกรัฐมนตรีที่ออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งเกี่ยวกับวงการตำรวจในช่วงของระหว่างปีพ.ศ. 2557 ถึง 2561 ทั้งหมดเมื่อเป็นร่างพรบว่าด้วยการปฏิรูปประเทศตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญทำให้การผ่านออกมาเป็นกฎหมายทำได้แบบ fast track คือชงเข้าที่ประชุมรัฐสภาของสสและสวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 270 ไปได้เลยไม่ต้องผ่านสภา 3 วาระวุฒิสภาอีก 3 วาระโดยขั้นตอนจึงทำให้มีสปีดในการผ่านความเห็นชอบจะเร็วกว่ากฎหมายปกติแต่การประกาศใช้ก็คงไม่ทันสมัยประชุมสภาในรอบนี้ที่จะปิดสภาในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ก็น่าจะผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาวาระแรกที่ข่าวว่าจะเป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้อย่างไรก็ตามเมื่อร่างพรบตำรวจแห่งชาติเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วสสรัฐบาลฝ่ายค้านและสมาชิกวุฒิสภาจะมีการผลักดันแก้ไขกฎหมายนี้ออกมาอย่างไรจะทำให้มันดีขึ้นกว่าร่างที่รัฐบาลส่งมาหรือจะยิ่งทำให้แย่ลงไปอีกที่เรียกกันว่าการแปลงสารยำเละแย่และเละเทะจนแทนที่จะเป็นการออกกฎหมายเพื่อปฏิรูปตำรวจเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเป็นธรรมและรวดเร็วหรือว่าจะออกมาเป็นตรงกันข้าม ซึ่งหลักสำคัญของการปฏิรูปตำรวจที่มีเสียงเรียกร้องมาตลอดก็คือต้องการให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจของตำรวจที่เป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมในทุกมิติได้โดยเฉพาะ3แท่งใหญ่ก็คืองานสอบสวนงานสืบสวนงานบริหารบุคคลเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจในประเด็นเกี่ยวกับการแปลงสารยำเละนั้นในเบื้องต้นนายคำนูณสิทธิสมานวุฒิสมาชิกได้เปรียบเทียบร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในเดือนหน้านี้กับร่างของกรรมการชุดซือแปมีชัยฤชุพันธ์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นร่างฉบับแปลงสารที่ยำเละเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าสาระไม่ตรงกับบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 258 งวงเล็บ 4 ที่ต้องการให้มีการปฏิรูปตำรวจและกระบวนการยุติธรรมแต่มีการเขียนออกมาในลักษณะที่จะทำให้ยิ่งถอยห่างออกจากเป้าหมายที่ต้องการแทนที่จะให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างอิสระไม่ตกอยู่ใต้อานัตของบุคคลใดพูดง่ายๆก็คือร่างพรบตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณากันนี้ไม่ใช่ฉบับปฏิรูปตำรวจแต่หากเป็นฉบับปฏิลวงตำรวจที่มีบรรดาบิ๊กๆในรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะฝ่ายกฎหมายพยายามจะไม่ให้มีการปฏิรูปตำรวจตามรัฐธรรมนูญเลยแปลงสารหมกเม็ดซ่อนเร้นและเร่งรีบจะให้ผ่านออกมาเป็นกฎหมายโดยสุดท้ายแล้วหากประกาศใช้ออกมาก็ไม่ได้เป็นกลไกนำไปสู่การปฏิรูปวงการศรีกากีและกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำแต่อย่างใดจุดแปลงสารที่นำไปสู่การปฏิรูปตำรวจแทนการปฏิรูปปรากฏอยู่หลายจุดเมื่อเทียบกับร่างเดิมของนายปรีชัยที่ได้กำหนดไว้มีเช่นหลักเกณฑ์นายตำรวจอารักขาบุคคลสำคัญเพื่อแก้ปัญหาสูญเสียกำลังพลตำรวจไปติดตามบุคคลต่างๆร่างใหม่ก็ตัดออกไปในเรื่องที่2ก็คือองค์ประกอบของกตร.ที่เปลี่ยนให้มีผลเป็นการเพิ่มสัดส่วนของกรรมการจากตำรวจให้มากขึ้นการบริหารงานภายในสายงานสอบสวนจากที่ให้มีผู้บังคับบัญชาตามสายงานสอบสวนโดยเฉพาะก็เขียนออกมาเป็นให้ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาทั่วไปเหมือนเดิมและหลักเกณฑ์การย้ายข้ามสายงานหรือย้ายข้ามกองบัญชาการที่มีความเข้มข้นลดน้อยลงสาระสำคัญของร่างพรบตำรวจฉบับผ่านครม.ที่ไม่เหมือนกับร่างของกรรมการชุดนายมีชัยเพราะมีการไปลดความเข้มข้นในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจให้ลดน้อยลงสรุปว่าเรื่องไหนที่ตามร่างของคณะกรรมการชุดมีชัยจะทำให้บิ๊กในรั้วปทุมวันอำนาจในมือลดลงเสียประโยชน์ก็มีการดัดแปลงแก้ไขหรือไม่ก็ตัดออกไปแบบเนียนๆหากสสและสวเสียงส่วนใหญ่เอาด้วยกับร่างที่ครม.เห็นชอบมาทั้งหมดโดยไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและเดินไปตามแนวทางปฏิรูป ตำรวจที่สังคมต้องการเห็นก็จะไม่เกิดขึ้นเท่ากับกระแสเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.มาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันเวลาที่เสียไป6ปีกว่าๆผ่านไปกับการซื้อเวลาผ่านไปกับการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจกระบวนการยุติธรรมหลายชุดสุดท้ายแล้วความคาดหวังของสังคมที่ต้องการเห็นการปฏิรูปตำรวจมันก็คือความว่างเปล่า ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบผู้ชมอีกครั้งในช่อง News One ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ